เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงกำลังจะออกดอกออกผลอย่างงดงามแล้ว เรื่องของการงานระยะนี้คุณทุ่มเทชีวิตไปกับการทำงานเป็นส่วนใหญ่ งานเยอะงานยากรับรองว่าผลงานออกมาดีอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ราบรื่นมีความสุขอิ่มเอมในความรัก ยิ่งอยู่ใกล้กัน ยิ่งมีความผูกพันกันมากขึ้น ส่วนคนโสดโลกจะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาให้คุณในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินของคุณได้พูดคุยเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองคุณจะได้รับการตอบแทนอย่างดีมากๆ เรื่องของการงานคุณจะได้รับความสมหวังแบบเล็กๆน้อยๆ งานที่คุณทำอยู่ง่ายมากจนสำเร็จตามที่คุณต้องการ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสุขความสมหวังรักกันดี ถึงแม้จะมีเรื่องบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดอยู่ดีๆ ก็มีคนทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินโดยภาพรวมถือว่าดีเลยทีเดียว ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตอนนี้มีเกณฑ์จะได้ลาภอย่างแน่นอน เรื่องของการงาน การงานของคุณตอนนี้มีข่าวดีเกิดขึ้น คนทำงานออฟฟิศเก็บเงินได้ดี และมีเป้าหมายทำธุรกิจยอดขายพุ่งกำไรปัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูภายนอกยังรักกันดี แต่ที่จริงแล้วคุณรักกันก็ยังมีค้างใจอยู่ ส่วนคนโสดเก็บเงินสร้างฐานะไปก่อน ตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟน สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินพยายามจะเก็บเงินอยู่ แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้แบบไม่ได้ตั้งใจ เรื่องของการงาน การงานของคุณมีโปรเจกต์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณท้าทายความสามารถเหนื่อยมากแค่ไหนก็สามารถจัดการได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณและคนรักก็ยังเชื่อมั่นกันดี ส่วนคนโสดตอนนี้เลิกเหงาได้เลย เพราะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณพองโตแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน มีโชคมีลาภเข้ามามากมาย เป็นน้ำพักน้ำแรงของคุณไปเลยทีเดียว เรื่องของการงานการงานของคุณถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ยิ่งทำงานยิ่งมากก็ยิ่งประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อยู่ดีๆก็ใส่อารมณ์กัน ส่วนคนโสดตอนนี้บางทีมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี แต่สุดท้ายแล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินตอนนี้ยังมีเงินเข้ามาสม่ำเสมอไม่ได้ขัดสนแต่อย่างใด เรื่องของการงานดวงการงานของคุณไม่ได้เลิศมากแต่ก็ไม่ได้แย่ไปได้เฉยๆไม่มีปัญหาอะไรก็พอ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่บรรยากาศดีความรักสดใสในตอนนี้ ส่วนคนโสดมีเพื่อนที่เคยอยู่รอบๆตัว แนะนำใครบางคนให้มารู้จักคุณ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาดี ควรแก่การจัดการให้เหมาะสม เรื่องของการงานมีความก้าวหน้าเป็นไปอย่างต่อเนื่องงานของคุณที่รับผิดชอบอยู่ตอนนี้ไปได้เร็วมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักชีวิตของคุณดีมากๆในตอนนี้รักกันมากดูแลเอาใจใส่กันดีส่วนคนโสดมีคนขยันทำงานเข้ามาพบปะพูดคุยในเร็วๆนี้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ